สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของ ทรูมูฟ นะครับ ในรอบนี้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน 5 ตัวนะครับ เวลาที่เราจะกดสมัครไม่ควรมีเงินค้างอยู่ในซิม ป้องกันการโดนหักเงินจากในซิมนะครับ แล้วก็เน็ตแต่ละตัวนะครับ บางคนก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ขึ้นอยู่กับตรงกับโปรโมชั่นการใช้งานของซิมเราหรือเปล่านะครับ แนะนำให้เราลองกดสมัครให้ครบทุกตัวนะครับ เรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ดอกจัน 777 ดอกจัน 780 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวนี้นะครับเป็นเน็ต1จิกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ 7 วันนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 0983 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเน็ต 320 MB นะครับ ใช้งานแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ 1 วันนะครับ ตัวที่ 3 นะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 2 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเน็ต1จิกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ 1 วันนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 37 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวนี้นะครับเป็นเน็ต5จิกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ 30 วันเลยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจัน 900 ดอกจัน 3510 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวนี้นะครับเป็นเน็ต1จิกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ 1 วันนะครับ นี่นะครับก็ครบแล้วนะครับ ให้เราลองกดสมัครให้ครบทุกตัวนะครับ ใครได้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ